ใช่ป่ะ
ปลากุแล ตะไคร้ พริก
มันจะถูกใช่ไหม
หืม
เออเราต้องบอกปลากลางบ้านด้วยว่า
ต้นหอม มะนาว ใส่ลงไป เฮ้ยพี่ใส่อะไรบ้างอะใส่ช้าๆดิ ดูไม่ทัน บีบมะนาว บีบอีก บีบอีกสำหรับคนชอบเปรี้ยว
ต้องใส่แล้ว
คลุกเข้าไป
อ้าวแล้วใส่พริกอะไร
ไม่ต้องใส่เลย เดี๋ยวหั่นทีหลังก็ได้
คลุกจนเข้ากัน นี่ ประมาณนี้ ทำด้วยต้นหอม มา คลุกให้เข้ากัน
จบ มาพอดีเลยเหลือง
นี่
ไม่ผิดหวังอะ
อืม
ได้เลย
อ่ะชิมพี่
อืม
เป็นไง
ผมไม่รู้